รู้อ่อนน้อมถ่อมตนให้คนรัก ดีกว่าจักทำเก่งอวดเบ่งเขา คุณความดีแม้เห็นเป็นแค่เงา แต่ติดตามตัวเราไปจนตาย คนด้อยกว่าเรานี้มีมากเหลือ คนเขาเหนือกว่าเราก็มีถม อย่าเย่อหยิ่งทรนงมัวหลงงม อย่าหลงชมว่าตัวเด่นจะเป็นภัยกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยอานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะนิทานตำนานเรื่องเล่าพร้อมทั้งข้อฉุกคิดคติธรรมสอนใจตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ข้อปฏิบัติเจ็ดประการของบุคคลผู้มีจิตใจสูงที่ช่วยให้ได้พบกับความสงบและมีความสุขในชีวิต ท่านผู้ฟังครับ หากว่าในทุกๆวันนี้นั้นเรามีความรู้สึกที่ว่า จิตใจของเราก็ไม่ค่อยจะอยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่ ก็อยากที่จะขอให้ทุกท่านนั้นได้ลองหมั่นทำทั้งเจ็ดข้อที่จะได้แนะนำดังต่อไปนี้ และหากว่าเรานั้นสามารถที่จะทำทั้งเจ็ดประการนี้ได้ในทุกๆเช้า หรือในทุกๆวัน ก็จะมีส่วนช่วยให้จิตใจของท่านนั้นได้พบกับความสงบและก็มีความสุขกับชีวิต ก็ลองมาพิจารณาดูกันครับว่าในทุกๆเช้าเราก็ควรจะต้องฝึกทำอะไรบ้าง ที่จะสามารถทำให้เรานั้นมีความสุขได้อย่างมากที่สุด และก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาครับที่ไม่ว่าจะเป็นใครนั้นก็ล้วนแล้วแต่ต้องการความสุขที่มากกว่าความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น ก็คงจะหาได้ยากกับบุคคลที่ต้องการความทุกข์แล้วก็ปฏิเสธทุกความสุขที่จะมีเข้ามาในชีวิต แล้วก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาอีกเช่นกันครับที่ในบางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่า เราต้องการที่จะมีความสุขหรือมีความทุกข์มากกว่ากัน ก็เพราะเราไม่อาจจะคาดการณ์ได้เลยว่า ในชีวิตของเรานั้นจะต้องได้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะมีเข้ามาโดยที่เราไม่ทันจะได้ตั้งตัวจะมีมาในลักษณะแบบใดบ้าง ก็จึงต้องขอเรียนให้ได้ทราบกันไว้เช่นเดิมครับ ว่าอย่างน้อยๆนั้นเราก็สามารถที่จะกำหนดมันได้จากการใช้ชีวิตของเราว่าเราต้องการจะให้มันเป็นไปในทิศทางใด ต้องการจะให้มันเป็นไปแบบไหน ก็ถ้าเราต้องการที่จะมีความสุขเราก็ต้องหลีกเลี่ยงอะไรก็ตามในชีวิตของเราที่จะทำให้เราเป็นทุกข์อะไรที่ทำให้เราเสียใจ เมื่อเราได้รู้แล้วเราก็ต้องห้ามเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันเด็ดขาดไม่อย่างนั้นแล้วเราก็อาจจะต้องเสียใจในภายหลังได้ และการที่เราไม่นำพาตนเองไปหาเรื่องใส่ตัวนั้น อย่างน้อยมันก็จะไม่ทำให้เราต้องทุกข์ใจ หรือต้องพบกับเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจ ทุกอย่างนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเองล้วนๆครับ ว่าตัวของเราเองนั้นอยากที่จะให้ตัวเราเองมีความสุขหรือมีความทุกข์มากกว่ากัน ก็ขอเน้นย้ำไว้อีกครั้งหนึ่งครับว่ามันก็ขึ้นอยู่กับผลของการกระทำที่เราได้ทำไว้ในชีวิตของเราเองทั้งสิ้นครับ และข้อปฏิบัติทั้งเจ็ดประการ ที่อยากจะขอให้เราท่านทุกคนได้หมั่นเพียรปฏิบัติในทุกๆเช้าหรือในทุกๆวัน ที่จะสามารถช่วยให้จิตใจของเราสงบและมีชีวิตที่มีความสุข ก็มีด้วยกันเจ็ดข้อดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง จงเป็นผู้ที่มีจิตใจที่เที่ยงตรงและเที่ยงธรรมอยู่เสมอ ก็คือเราจะต้องแยกแยะความดีออกจากความชั่ว ความถูกออกจากความผิดให้ได้อย่างชัดเจนครับ ก็การที่เราจะเป็นคนที่มีจิตใจที่เที่ยงตรงและมีความเที่ยงธรรมได้นั้น เราก็จะต้องไม่ถูกกิเลสชักนำพาที่จะก่อให้เกิดความเดือดร้อน และภายในจิตใจของเรานั้นก็จะต้องไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความยุ่งยาก และความวิตกกังวลที่จะเป็นเสี้ยนหนามในชีวิตครับ ข้อที่สอง จงเป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตากรุณาอยู่เสมอ ก็คือบุคคลที่มีจิตใจเมตตานั้น ก็มักที่จะมีความสุขในการที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ เขาก็จะไม่คิดและก็จะไม่ทำร้ายผู้อื่น และเมื่อเขาจะได้ทำอะไร เขาก็จะคิดอยู่เสมอว่า จะเป็นคุณหรือจะเป็นโทษต่อผู้อื่น คนในประเภทนี้นั้นก็จึงมักที่จะมีความสุขและก็มีสุขภาพที่ดี กระทั่งมีอายุที่ยืนยาวกว่าผู้อื่นครับ ข้อที่สาม จงได้ทำใจให้มีความรื่นเริงอยู่เสมอ ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นผู้ที่ทำตนให้มีแต่ความสนุกสนาน ที่หาแก่นสารสาระในชีวิตไม่ได้ แต่ก็ได้หมายถึงว่าก็จงอย่าเป็นคนที่อมทุกข์ เก็บเอาทุกข์มาไว้ในใจ คิดเล็กคิดน้อย วิตกกังวลไปเสียหมด การที่จะเป็นคนที่มีจิตใจรื่นเริงอยู่เสมอนั้น ก็คือไม่ว่าท่านจะอยู่ในสถานที่แห่งใดก็ตาม ก็จงเป็นผู้ที่มีจิตใจรื่นเริงแจ่มใส แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนที่น่าทะเล้นทำรำคาญกับผู้อื่น และก็อย่าได้พูดหรือกระทำในสิ่งที่ทำให้ผู้อื่นเสียใจ ก็จงได้รื่นเริงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะรวยหรือจะจน ก็จงได้หัวเราะอยู่เสมอ ก็ถ้าเราไม่อยากที่จะเป็นคนโง่ ก็จงได้หัวเราะและก็ยิ้มออกจากหัวใจ การที่เราได้หัวเราะและก็ยิ้มดีๆสักครั้งหนึ่ง มันก็จะทำให้เราหนุ่มขึ้นมาก และการที่เราได้วิตกกังวลไปในครั้งหนึ่ง มันก็จะทำให้เราหัวงอกไปอีกหลายเส้น การหัวเราะก็จะทำให้สุขภาพใจและสุขภาพกายดีขึ้น และก็จะมีกำลังใจที่จะต่อสู้กับโลกอันแสนสับสนนี้ต่อไปได้ครับ ข้อที่สี่ จงได้มีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอ ก็คือเราจะต้องปลุกความรู้สึกตื่นตัวอยู่เสมอ มีสติระลึกรู้อยู่ทุกขณะว่าเรากำลังทำอะไร ไม่ปล่อยให้ตนเองใจลอยบ่อยๆ ขยะทางความคิดมันก็จะไม่เกิดขึ้น เรื่องที่มันไม่สบายใจที่มันคิดซ้ำคิดซ้อนมันก็จะไม่เกิดขึ้น ก็เหมือนกับแสงของตะวันที่ส่องมายังโลก ความมืดมิดก็จะค่อยๆถูกขับออกไปในที่สุดครับ ข้อที่ห้า จงพอใจในสิ่งที่เรามีในสิ่งที่เราเป็นอยู่เสมอ ก็คือไม่ว่าเราจะมีน้อยหรือจะมีมาก จะได้มาน้อยหรือก็อาจจะได้มามาก ก็ขอให้ได้พอใจในสิ่งที่เราเป็น ซึ่งก็ได้มาโดยความชอบธรรม ก็มีคำกล่าวที่ว่า ถ้าเราได้มองไปข้างหน้า เราก็จะได้พบว่าเราก็ยังไม่มีสิ่งนั้น เรายังไม่มีสิ่งนี้ แต่ถ้าเราได้ลองมองย้อนกลับไปในเบื้องหลัง ที่เราได้ผ่านมานั้น เราก็จะมีความรู้สึกที่ว่า เราก็ได้ในสิ่งต่างๆ ที่เรามีในชีวิตมากมายแล้ว ก็ขอให้จงได้ใช้ชีวิตอย่างง่ายๆ ข้าวต้มสักชาม เสื้อผ้าเล็กน้อย พอได้ปิดกายไม่น่าเกลียด เพียงเท่านั้นมันก็เพียงพอแล้วครับ ข้อที่หก จงได้มีความสงบใจอยู่เสมอ ก็คือเราก็อย่าได้เป็นคนที่มีความสิ้นหวัง อย่าได้โลภ อย่าได้ต้องการในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง อย่าได้มัวแต่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องได้เรื่องเสียมากจนเกินไป และก็เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งครับ ที่ถ้าความต้องการของคนเรานี้มีน้อย จิตใจของเราก็จะมีความสุข และก็จะเกิดสันติสุขขึ้นได้ครับ ก็ขอให้เราได้ลองสังเกตคนที่เขาอยู่ในชนบท หรืออยู่ในที่ที่มีความห่างไกลความเจริญ เขาก็มักจะมีความต้องการที่น้อย ชีวิตของพวกเขานั้นก็จึงได้มีสันติสุข และก็มักที่จะมีอายุที่ยืนยาวครับ และข้อสุดท้ายในข้อที่เจ็ด จงได้ทำตัวให้มีความกลมกลืนกับมนุษย์ทั้งหลายอยู่เสมอ ก็คืออย่าให้คนรอบข้างกลายเป็นศัตรูโดยที่ไม่มีความจำเป็นครับ โดยการที่เราจะทำตัวให้มีความกลมกลืนกับคนรอบข้างอยู่เสมอนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำตัวให้มีความตกต่ำชั่วช้าไปตามคนรอบข้าง ก็อย่างเช่นว่าคนโดยรอบเรานั้น เขาเป็นคนที่ชอบดื่มเหล้า ชอบที่จะเล่นการพนัน หรือก็มักที่จะกระทำแต่ในสิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่มันผิดศีลธรรม แล้วเราก็กลับไปปรับตัวให้มีความกลมกลืนกับเขา โดยการที่เราไปเอากับเขาด้วย ถ้าเป็นแบบนี้ อย่างนี้เขาเรียกว่าชั่วตามกันครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่การปรับตัวให้มีความกลมกลืนที่มันถูกต้อง วิธีที่ถูกที่ควรนั้น ก็คือเราจะต้องทำตัวให้มีความถูกต้องให้ดีให้ได้ในท่ามกลางความชั่วทั้งหลาย เราจะต้องสามารถยืนหยัดอยู่ให้ได้ในคุณงามความดี ถึงแม้ว่าตัวของเรานั้นจะอยู่ท่ามกลางความชั่ว อยู่ท่ามกลางบุคคลที่ทำไม่ดี เราก็จะต้องรักษาตน รักษาใจของตนเอง ไม่ให้มีความมัวหมองไปตามเขา แล้วก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปทัดทานหรือจะไปทักท้วงขัดขวางในทุกๆการกระทำไม่ดีของบุคคลรอบข้าง เพราะมันก็จะกลายเป็นการสร้างศัตรูที่จะมาทำความลำบากให้กับชีวิตของเราโดยที่ไม่มีความจำเป็น ก็เมื่อเราได้รู้และก็ได้เห็นว่าเขาก็ทำในสิ่งที่มันไม่ดีอยู่แล้ว เมื่อเราได้เห็นว่ามันก็สุดกำลังที่เราจะไปทัดทานเขาได้ ก็ขอเพียงแค่เรานั้นไม่สนับสนุนไม่ร่วมด้วยไม่เห็นดีเห็นงามไปกับเขาด้วย เพียงเท่านั้นมันก็เพียงพอแล้วครับ ก็ขอให้เราดีให้ได้ในแบบที่มีปัญญารักษาตน ก็ขอให้ได้มีความมั่นคงในการเพียรประกอบสร้างกุศลบุญบารมีกันต่อไปทุกท่านทุกคนครับ โอกาสต่อจากนี้ก็ขอมาเสริมกันในอีกหัวข้อหนึ่งเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่องของนิทาน ในเรื่องชายหนุ่มกับดวงดาว ท่านผู้ฟังครับ ก็ขอย้อนกลับไปในครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ก็มีชายหนุ่มอยู่ผู้หนึ่ง เขาเป็นคนที่ชอบดูดวงดาวบนท้องฟ้าเป็นชีวิตจิตใจ ในทุกคืนนั้น เขาก็จะเดินแงนหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่มีดาวระยิบระยับเต็มไปด้วยดวงดาวมากมาย และในระหว่างนั้นเขาก็เฝ้าขบคิดไปว่า ดวงดาวเกิดมาจากอะไร และขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้าได้อย่างไรกัน เขาก็ได้เอาแต่เมอมองโดยที่ก็ไม่สนใจว่ากำลังจะเดินไปทางไหน ในขณะเดียวกันเพื่อนๆของเขาต่างก็ขบขันที่เห็นอาการของเขาเป็นเช่นนั้น นี่ฉันคิดว่าแกน่าจะไปดูดาวที่หอดูดาวที่ไหนสักแห่ง เพื่อนคนหนึ่งได้เอ่ยเตือนเขา นั่นน่ะสิเดี๋ยวก็จะเดินตกหลุมตกร่องเข้าสักวันหนึ่งหรอก เพื่อนอีกคนหนึ่งก็ได้เอ่ยเสริมขึ้นอีก ทว่าชายหนุ่มนั้นเขาก็ไม่ได้สนใจต่อคำเตือนนั้นแต่อย่างใด และก็ยังคงเดินแงนดูดาวเช่นนั้นต่อไป และแล้วในคืนหนึ่งเขาก็ก้าวตกลงไปในหลุมแห่งหนึ่งเข้าจนได้ หลุมนั้นก็ลึกมาก จนเขาไม่สามารถที่จะปีนขึ้นไปได้ ชายหนุ่ม ก็จึงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือเสียงดังลั่น แต่ทว่าก็ยังคงโชคดีอยู่ที่เพื่อนๆของเขาก็เดินผ่านมาได้ยินเสียงเข้า ก็จึงได้ร้องถามลงไปว่านั่นใครนะ ฉันเองนักดูดาวยังไงล่ะชายหนุ่มตอบด้วยความดีใจ เพื่อนๆของเขาก็พากันหัวเราะร่า ฉันว่าแล้วไงเจอดีเข้าจนได้ไหมล่ะ และนับตั้งแต่ที่ชายหนุ่มได้รับการช่วยเหลือให้ขึ้นมาแล้ว เขาก็เลิกเดินเมอลอยเช่นนั้นอีกต่อไป ท่านผู้ฟังครับหากว่าเราได้พิจารณาถึงข้อคิดในนิทานเรื่องนี้ให้ดีแล้ว ก็จะทำให้เราได้ข้อคิดที่ว่า คนฉลาดเขาก็ย่อมที่จะไม่มองข้ามคำวิจารณ์คำตักเตือนของผู้อื่นถึงแม้ว่าจะดูเป็นเรื่องที่เล็กน้อย ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟัง ได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ใจนั้นสำคัญอย่างไร ท่านผู้ฟังครับ หากจะกล่าวถึงเรื่องของใจนั้น จะถามว่าใจนั้นสำคัญอย่างไร ก็คือเพราะว่าใจนี่แหละครับ ที่เป็นผู้กำหนดพฤติกรรมของกาย สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงได้เคยตรัสเอาไว้ในคัมภีร์พระธรรมบท ว่ามโนปุพพังคะมาธัมมา มโนเศรษฐา มโนมยา ซึ่งก็แปลความได้ว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจประเสริฐที่สุด สำเร็จมาจากใจ และถ้าใจนี้ดีนั้น ไม่ว่าจะเป็นการคิด พูด และทำ มันก็จะดีตามครับ และสุขก็จะตามมา ดังหนึ่งเงาตามตัว และถ้าใจไม่ดีนั้น ทุกข์ก็จะตามมา ดังหนึ่งล้อเกวียน หมุนเวียนตามรอยเท้าโค เพราะฉะนั้นแล้ว ใจของเราเป็นอย่างไร เราก็จะได้การกระทำอย่างนั้นครับ หากจะถามว่าเพราะอะไร ก็เพราะว่าการกระทำทางวาจาก็ดี ทางพฤติกรรมทั้งหมดก็ดี ก็มีใจเป็นผู้ที่สั่งการครับ ใจของเรานี้ก็เป็นดังหนึ่งกัปตันเรือ เรือจะหันเหไปทิศทางไหน มันก็ขึ้นอยู่กับคำสั่งของกัปตัน เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราสามารถที่จะบังคับใจของเราได้ เราก็สามารถที่จะบังคับกายของเราได้ครับ ทว่าคนเราโดยส่วนมากนั้น ก็บังคับใจตัวเองไม่ได้ ก็จึงสั่งกายไม่ได้ ก็อย่างเช่นฮอร์โมนมันพุ่งพล่านขึ้นมา สัญชาตญาณมันลุกขึ้นมาตามความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย อย่างนี้พอใจมันรู้ไม่ทัน กายมันก็จะกระตุ้นใจเหมือนกันครับ แต่ถ้าเราสามารถที่จะควบคุมใจของเราได้ มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เป็นนายเหนือใจของตนเองได้ พระพุทธองค์ก็ทรงเชื่อว่าคนนั้นก็เป็นสุดยอดแม่ทัพ สมเด็จพระบรมศาสดา พระองค์ก็บอกว่า ชนะคนในสงครามนับพันคน นับพันครั้ง ก็ยังไม่ใช่ยอดขุนพล ต่อเมื่อชนะใจตนได้ ก็จึงนับว่าเป็นยอดขุนพลที่แท้จริง ฉะนั้นแล้วการชนะใจของตนเองก็จึงเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มากครับ ก็เพราะถ้าเราชนะใจของตนเองแล้ว เราก็ยังสามารถที่จะเอาชนะกิเลสบรรดามีได้ทั้งหมดทั้งสิ้น แต่ถ้าเราชนะใจของตัวเองไม่ได้ การที่เราจะไปสู้กับคนอื่นนั้นมันก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากครับที่เราจะสามารถเอาชนะได้ เพราะฉะนั้นใจคนก็จึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งครับ เหล่าปราชญ์ผู้เป็นบัณฑิตท่านก็จึงได้เคยกล่าวเอาไว้ว่า เราคิดอย่างไร เราก็จะได้คุณภาพชีวิตอย่างนั้น สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นพระองค์ก็ทรงได้เคยตรัสเอาไว้ว่า จิตเตนะนิยติโลเก แปลความว่า โลกหมุนไปตามความคิด ฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้พบ มันก็คือเงาของความคิดของเรานั่นเองครับ ฉะนั้นหากว่าเราอยากที่จะให้ชีวิตนี้ได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆก็ให้เราคิดแต่เรื่องที่ดีๆกันไว้นะครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสม กับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเอง และคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ